เตรียมลงก่อนจะลงได้ไหม อ่ะ อันนี้บ้านป้า ไปอีกค่ะจะถึงบ้านหนูอะค่ะนั่นค่ะที่มีจานสีดำ โอ้ย
อะไรงูอยู่ข้างหน้าน่ะเลื้อยปลับปลับปลับ
โอ้ยอย่าว่าสิ ป๊าดโถ
มันต่ำตรงนี้ค่ะแต่ต่ำตรงบ้านเขานี่แหละแล้วสะพานมันก็ไม่สูงขนาดนี้
ตัดไฟอ่ะ เนี่ยค่ะบ้านหนู โอ้ย หนูจะจอดลง
ต้องให้ทหารช่วยแล้วจะลงยังไงล่ะบอกแล้วว่านอนอยู่ที่นู่น
แบบนี้แล้วกัน
โอ้ย
แล้วจะลงจะเข้ายังไงเขามีคนอยู่บ้านหรือเปล่านี่ก็อพยพไปไหนกันหมดแล้วบอก
มีไฟมันดับ
มีอยู่ค่ะ ค่ะจะลงแล้วค่ะ
ยัง เอ้ย ช่วยเขาลงหน่อยคนหนึ่ง
เออ
ผู้หญิงกับลงคนหนึ่ง เรือไม่ต้องเรือไปส่งอยู่นู่น ลงเดี๋ยวคนลงเดี๋ยวคน
ลอยไปกับน้ำแน่พี่แหวว
โอ้ยเหรอ ไม่หรอกยังไงก็
น้ำขนาดนี้
เดี๋ยวหนูถือให้ก่อน เออจ้ะแล้วเปิดยังไง เปิดยังไง
เดี๋ยวนะ
แรงไม่ถึง
เดี๋ยวเขาก็ลงมาครับ
ค่ะ
โนตอุดมค่ะตกราว
โอ้ย
เออแม่เป็นไงอุ้ยตายแล้ว
ดูเจ๊ดาวโซฟาเขา
จะถ่าย